เอาฟ้อนก่อน
ก่อน อุ้มเอาฟ้อนก่อน
เออเออ เออเฮ็ดอุ้ยสวยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอาฟ้อนเออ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 เอ
อ้าวมือนี่มาบุญลงไปเอา
อ มาบุญบั้งไฟได้เลยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เอาฟ้อนก่อนเร็ว
เออบ๊ายบาย
มาลูกมา มาเร็วเร็วเร็วแมวพ่อมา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 รับตรงนี้เร็ว
เอาไปฟ้อนไปฟ้อนไปล้ำ
โอ้ย พ่อพ่อพ่อตะลุกไปจ้าจ้าอยู่คน
เฮ็ด เฮ็ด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  ลูกคอยมาบุญบั้งไฟพี่น้อง
เออ เมลอนเร็วเมลอน
<laughs>
เมลอนเมลอนมาเร็วมาเร็ว
เฮ็ดเอ้
บอย
ยฮอนไหมสัว เฮ็ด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 เอ้ยน้องเพชรแล้วล่ะเฮ็ดเอ้ย
แดง
อุ้ยน้องเพชรเป็นไห้มาน้องพลอยมา
มาเร็วไม่อุ้มนะไม่อุ้มนะมาเลยมาเลย เมาแล้วเร็วเมาแล้วเร็ว
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเออน่ะเอ้ยเจ้าแม่เอ้ยเจ้าข่อยแม่เอ้ย เออจะเออจะเออจะเออเออ
ป๊าป๊า
ป้าป้าล่ะป้าป้าล่ะ
แหม มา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 รับก่อนเร็ว
ฟ้อนดูลูกฟ้อนเนี่ยเมลอนเมลอนฟ้อนแน่ อ่ะฟ้อนลูกหลาฟ้อนเนาะ ฮึด ป้าป้าล่ะอึดอึดอึด จ้า ฮึดฮึด ฮึด ธรรมดาบ่ต้องมาจากสวรรค์ดอกอายเฮ้ยลองพร้อม เออน่ะเออน่ะเอ้ยมือแม่ ยายเท้ามาฟ้อนเด้อ
มาเน่มาเน่
อีหล่ามาบุญบั้งไฟติลูก เอ้ย เอ้ย เออ เอ็ด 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 เบิ่งเด้อ เบิ่งแม่ฟ้อนดูนี่ น้องเพชร โอ้ น้องพลอย มาให้ยาย มาให้ยาย แน่ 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 บ่ต้องเปิดเข้าไปเด้ ตูมันคือปิดบ่ได้วะ
พิเศษให้แม่เปียวขอมาครับ สาวแหล่บ้านนา มา สาวแหล่มาฮอดแล้ว สาวแหล่มาฮอดแล้ว ฮึบ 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 ฮึบ
ฮึบ
เอา ฮึบ ขอเสียง ฮึบ FC ฮึบ สาวแหล่นะครับ
เอ้า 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 เอ้ย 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 น้องเพชรแม่ เต๊ะ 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 ทั่วหน้า
ไประวังกันนะ
โอ้ย เบิ่งข้างหน้ากันเด้อพี่น้อง
ขอบคุณระบบเสียงดีปีชาสาวนะครับ
เอาฟ้อนนึกหลาฟ้อนเลย เอ้ย
เอาไปก่อนเลย
เอ้ย เอ้ย เมลอน เอ็ด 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 เด้อ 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 โอ้ คนงาม ชื่อสาวแหล่ โอ้ สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ